สวัสดีครับ พบกับผมกบไทยในเกาหลีอีกเช่นเคยครับ วันนี้ก็มีหิมะตกครับ ตั้งแต่เช้าเลยครับ วันนี้จะตกแรงประมาณ สองสาม วันครับ ดูครับของเก่ายังไม่ทันละลายเลยครับ เริ่มตกแล้วครับตอนนี้ อากาศก็หนาว ดูครับถ้าถ้าท้องฟ้าเป็นแบบนี้ก็คือหิมะมันตกนะครับครึ้มๆแบบนี้ไม่ใช่ฝนนะครับ ตอนนี้กำลังตกเลยครับ ตก เดี๋ยวก็ตกเยอะๆก็ได้ทำการกวาดหิมะเหมือนเดิมครับ วนๆเวียนๆกันอยู่แบบนี้นะครับ หน้าหนาว นี่ครับเริ่มตกแล้วครับ หลังจากที่ว่าไม่ได้ตกประมาณหลายวันแล้วครับ เมื่อวานนี้หนาวถึงติดลบสิบสี่องศา ก็ถ้าหนาวมากขนาดนั้นก็หิมะก็จะตกแบบนี้นะครับ พอหลังหิมะตกก็จะหนาวอีกครับ ตอนนี้การเดินทางไปไหนก็ลำบากครับที่นี่ถ้าหิมะตก เพราะว่าถนนลื่นครับ เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย เวลาทำงานก็ต้องระมัดระวังครับ เดินไปนี่ลื่นเหมือนกันครับ ดู เพราะว่าจะมีหิมะ หิมะเม็ดเล็กๆอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวสักพักก็เยอะครับ เม็ดเล็กๆแบบนี้เวลาเราเดินไปนี่ลื่นเหมือนกันนะครับ เวลาเรานั้นเราต้องใส่รองเท้าบูทเพื่อให้เวลาเดินเราจะได้ไม่ลื่นครับ มีแต่ความหนาวเย็นของเก่าก็ยังไม่ทันละลายของใหม่ตกอีกแล้ว เริ่มทยอยตกเรื่อยๆครับ ของเก่ายังเป็นก้อนอยู่เลยครับ นานครับกว่าจะละลายเพราะว่าอากาศมันเป็นแบบนี้ครับ ไม่ละลายง่ายๆครับ บรรยากาศก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ เริ่มมีหิมะตกแล้ว ขาวเต็มไปถนนไปหมดเลยครับ พอสักพักเยอะๆเดี๋ยวก็ต้องได้ทำการกวาดอีก งานนี้มีมีดันกันอีกแล้วครับ ดันหิมะส่วนสมก็เหมือนเดิมครับ หิมะ ช่วงหน้าหนาวไม่มีหญ้าขึ้นครับ สวนโสมก็เลยไม่มีคนมาถอนหญ้าครับ หน้าหนาวสบายอย่างหนึ่ง แห้งไปหมดนะครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปก็ขอให้รวยๆ ปังๆ เฮงๆ ทุกคนนะครับผม มีเงินมีทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัย การงานการเงินเจริญก้าวหน้า คิดสิ่งใดสมความปรารถนา จะจะเจรจาสิ่งใดก็ขอให้ราบรื่นครับ ใครที่เข้ามารับชมก็ขอปังๆรวยๆทุกคนครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันต่อคลิปหน้าครับ